สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องการอ่านเศษส่วน แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปอ่านเศษส่วนนะคะ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของเศษส่วนก่อนนะคะว่าเศษส่วนคืออะไร เศษส่วนนะคะ เศษส่วนก็คือการแบ่งของหนึ่งชิ้นหรือหนึ่งกลุ่มออกเป็นจำนวนที่เท่าๆกัน แล้วนำมาเลือกใช้เพียงบางส่วนหรือว่าทั้งหมดนะคะ โดยสัญลักษณ์ที่ใช้แทนเศษส่วนก็คือตัวเศษ ตัวเศษนะคะจะแสดงจำนวนส่วนแบ่งที่กล่าวถึง ซึ่งเราจะเขียนไว้ทางด้านบน แล้วก็ด้านล่างนะคะคือตัวส่วนที่จะแสดงจำนวนทั้งหมดที่เท่าๆกัน ในการเขียนอย่างเช่น ในตัวอย่างนี้นะคะจะเป็นรูปวงกลมหนึ่งรูปที่ถูกแบ่งออกเป็นแปดส่วนเท่าๆกัน ดังนั้นเวลาที่เราเขียนนะคะ ตัวที่เราเลือกใช้ เราเลือกใช้เพียงแค่สองส่วน เราก็จะได้ว่าสองในแปดของทั้งหมด หรือเขียนเป็นเศษส่วนว่าเศษสองส่วนแปด คำอ่านนะคะ อ่านว่าเศษสองส่วนแปดค่ะ ค่ะ แล้วก็จากตัวอย่างนี้นะคะ เราลองมาเรียนรู้กันเลยเกี่ยวกับการอ่านเศษส่วนค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ รูปแรกเป็นรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมนี้นะคะจะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าถูกเลือกใช้มาหนึ่งส่วน ก็จะได้ว่าหนึ่งในสองของทั้งหมด จะเขียนแทนว่าเศษหนึ่งส่วนสอง หรืออ่านว่าเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ รูปนี้จริงๆแล้วคือรูปสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นในสี่เหลี่ยมนี้ถูกแบ่งออกเป็นสามส่วนเท่าๆกัน ดังนั้นก็จะได้ว่าเราเลือกใช้มาสองใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่าสองในสามของทั้งหมด หรือเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษสองส่วนสาม อ่านว่าเศษสองส่วนสามค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ รูปนี้คือรูปห้าเหลี่ยมนะคะ ในรูปห้าเหลี่ยมจะถูกแบ่งออกเป็นห้าส่วนเท่าๆกัน แต่ว่าเราเลือกใช้มาสาม ดังนั้นก็จะได้ว่าสามในห้าของทั้งหมด จะเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษสามส่วนห้า อ่านว่าเศษสามส่วนห้า ตัวอย่างต่อไปค่ะ เป็นรูปนี้จะเป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะ ในรูปหกเหลี่ยมนี้จะแบ่งออกเป็นหกส่วนเท่าๆกัน แต่ว่าเราเลือกใช้คือส่วนที่แรงเงาเนี่ยเป็นสี่ส่วน ก็จะได้ว่าสี่ในหกของทั้งหมด เขียนเป็นเศษส่วนก็จะได้ว่าเศษสี่ส่วนหก หรืออ่านว่าเศษสี่ส่วนหกค่ะ และรูปสุดท้ายนะคะ รูปนี้คือวงกลมหนึ่งรูป แต่ถูกแบ่งออกเป็นหกส่วนเท่าๆกัน เราเลือกใช้ทั้งหมด เราก็จึงได้ว่าหกในหกของทั้งหมด เวลาเขียนเป็นเศษส่วนก็จะได้ว่าเศษหกส่วนหก หรืออ่านว่าเศษหกส่วนหกนะคะ ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการอ่านเศษส่วนที่จะมีไว้ให้นักเรียนทบทวนความรู้พื้นฐานนะคะ เพื่อนำไปใช้ในการต่อยอดในการเรียนเรื่องเศษส่วนในลำดับต่อไปนะคะ ถ้ายังไงนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ